คุณจะแต่งงานกับพี่ชายของผมไหมครับ
เล่นตลกอะไรเนี่ย นี่กล้าดียังไง เอาแหวนแบบนี้มาขอผู้หญิงแต่งงานฮะ
ครีม ฉันว่ามันก็ดูน่ารักอยู่นะ
ว่าแต่พี่ของนายเขาทำงานอะไรหรอ กล้าดีไงมาขอฉันแต่งงาน
งานของพี่ชายผมเป็นงานที่สำคัญมากๆครับ
งั้นเหรอ งั้นนายพาพี่ชายนายมาเจอฉันหน่อยได้ไหมล่ะ คนจะแต่งงานกันก็ต้องมาทำความรู้จักกันหน่อย จริงไหม
ครับ เดี๋ยวผมจะไปบอกพี่เดี๋ยวนี้
เธอพูดแบบนั้นทำไม เธอมีแฟนอยู่แล้วไม่ใช่หรอครีม
แต่ถ้าพี่ของไอเด็กนั่นรวยกว่าแฟนของฉัน ไม่แน่ฉันอาจเปลี่ยนใจก็ได้นะ
พี่เดวิดไปกับผม
ที่นายบอกว่างานของพี่นายสำคัญมาก คืองานกวาดถนนงั้นเหรอ
ใช่ครับ ถ้าไม่มีพี่ชายของผม ถนนแถบนี้ก็คงไม่สะอาด พี่เดวิด พี่เดวิด พี่ชวนพี่สะใภ้ของผมไปกินข้าวสักมื้อสิครับ พวกเราจะได้ทำความรู้จักกันด้วยนะครับพี่ ที่ร้านอาหารตรงนั้นก็ได้
บุ๊ก น้องจะไปมัดมือชกคุณเขาแบบนั้นไม่ได้นะ เราต้องถามเขาก่อนว่าเขาอยากมากับเราไหม เออ คุณครับ คุณจะมาทานข้าวเย็นกับพวกเราไหมครับ
ร้านนั้นมันแพงมากเลยนะ นายมีตังค์จ่ายเหรอ
ถ้าคุณไม่สะดวก ก็ไม่เป็นไรครับ ผมต้องขอโทษแทนน้องชายผมด้วยนะครับ ไปกันเถอะ
เดี๋ยวสิ ฉันชื่อครีม ส่วนเพื่อนฉันชื่อคิม แล้วนายชื่ออะไร
ผมชื่อเดวิดนะครับ ส่วนน้องชายผมชื่อบุ๊ก
ตกลงคุณเดวิด งั้น6 โมงเย็นเราเจอกันที่ร้านนั้นนะคะ
เย้เย้พี่เดวิด เดี๋ยวพี่เลิกงานแล้ว เราไปแต่งตัวกันใหม่แล้วครับพี่
งั้นเจอกันนะครับ
ครีม เธอไปทำแบบนั้นทำไม เธอก็รู้ว่าร้านนั้นมันแพง น้ำเปล่าขวดเดียวก็เกือบ100แล้ว พวกเขาจ่ายไม่ไหวหรอก
ฉันก็แค่อยากสั่งสอนพวกมันให้สำนึกบ้าง ว่าอย่าลิอาจมาเด็ดดอกฟ้า
ครีม เธอไม่ชอบเขาอ่ะไม่ผิด แต่ที่ผิดคือเรื่องที่เธอจะไปแกล้งเขาเนี่ยแหละ
โธ่โธ่อย่าซีเรียสสิคิม พวกเขาคงไม่ลำบากเท่าไหร่หรอก อย่างมากก็แค่ล้างจานทั้งพี่ทั้งน้อง อุ๊ย ฉันขอไปแต่งตัวก่อนนะ เพราะ6 โมงเย็นฉันมีดินเนอร์กับพวกคนจนไม่เจียม Bye
คนอย่างเธอต้องเจอคนสั่งสอนสักหน่อยแล้วมั้ง
สวัสดีครับคุณครีม คุณสวยมากเลยครับ นี่ดอกไม้ครับ
ขอบใจนะ นี่คุณเอาน้องชายมาด้วยเหรอ
ครับ ผมไม่อยากทิ้งเขาไว้คนเดียวนะ
คิมครับ ผมว่าเราไปดูด้านในกันดีกว่า
คิม
อ้าวครีม
คิม นั่นเธอมากับใครอ่ะ อย่าบอกนะว่าแฟนของเธอ ทำไมฉันไม่เคยเห็นมาก่อนเลยอ่ะ
อ๋อ เราเพิ่งรู้จักกันน่ะ พอดีคุณดีมเขาขับรถจะมาชนฉัน เราก็เลยได้รู้จักกัน
ฉันว่าโต๊ะเต็มหมดแล้ว เธอมานั่งกับฉันไหมล่ะ
จะดีเหรอ
ดีสิจ๊ะ
งั้นไม่เกรงใจแล้วนะ
พี่เดวิดผมขอไปเล่นตรงนั้นได้ไหม
ได้สิ แต่ต้องระวังด้วยนะ
ครับพี่
อ้าวน้อง วายดีนี่ งั้นช่วยรินให้พี่เลย4 แก้ว วันพิเศษแบบเนี้ยเหมาะกับไวน์ราคาแพงที่สุด พอเพื่อนของผมรู้ว่าผมมาทานอาหารร้านนี้นะครับเขาก็จัดไวน์ยี่ห้อนี้มาให้ เพื่อนผมเป็นเจ้าของร้านอาหารร้านนี้ครับ
คุณลูกค้าจะรับอะไรเพิ่มไหมคะ
ขอหอยนางรมฝรั่งเศสจานใหญ่สำหรับ4 คนค่ะ
ได้ค่ะ
ผมขอน้ำเปล่าหนึ่งแก้วนะครับ
รับแค่นี้นะคะ
งั้นเอาแค่นี้ก่อนก็ได้ครับ
ค่ะ
มาครับชนแก้วกันดีกว่า
ว้ายตายแล้วคิมเลอะหมดเลย คุณเดวิดคะ คุณช่วยไปดูคิมหน่อยสิคะ คุณถนัดเรื่องทำความสะอาดไม่ใช่หรอคะ
ครับ ได้ครับ ได้เลย มาครับคุณคิม เดี๋ยวผมช่วย
ฉันว่า เรามาดื่มกันต่อเถอะค่ะ
ฉันนี่ซุ่มซ่ามจริงๆเลยอะ หยุดเดินทำไมคะ
นี่พวกคุณกำลังทำอะไรกัน คุณครีม คุณมากับผมไม่ใช่หรอ
นี่คุณช่วยใช้สมองคิดหน่อยสิ ใครมันจะอยากไปได้คนกวาดถนน ผู้หญิงอย่างฉันต้องได้ผู้ชายกระเป๋าหนักๆ ขับรถหรูๆเท่านั้นอย่า
คุณเดวิดคะ ฉันว่าเราปล่อยพวกเขาสองคนไปเถอะ เราไปพาบุ๊กไปทานร้านอื่นกันดีกว่าค่ะ
ตอนเนี้ยก็เหลือแค่เราสองคนแล้ว เราจะไปต่อบ้านคุณหรือบ้านฉันดีคะ
ที่ไหนก็ได้ครับ แล้วแต่คุณเลย งั้นผมเช็คบิลเลยนะครับ
น้องคะ เช็คบิลค่ะ เป็นอะไรคะ
สงสัยผมจะลืมกระเป๋าตังค์ไว้ที่รถนะครับ คุณรอผมแป๊บนะครับ เดี๋ยวผมมา
ได้ค่ะ รีบกลับมาเร็วๆนะคะ
ได้เลยครับ
ฮะ 37,000เดี๋ยวแฟนพี่มาจ่ายนะคะ
คิม
อุ๊ยเป็นไงบ้างครีมจับได้ไหม
ไม่มีทาง ป่านนี้ยังนั่งรอผมอยู่เลยมั้งไปเรารีบไปกันเถอะ
นี่พวกคุณทำอะไรกัน ทำไมพวกคุณสองคนถึงหนีออกมาแล้วปล่อยให้คุณครีมอยู่คนเดียว หรือว่าที่คุณคิมดึงผมออกมาจากร้าน อย่าบอกนะว่าจะเป็นแผนของพวกคุณสองคน
จะพูดงั้นก็ได้ค่ะ ลืมแนะนำนี่ดีมค่ะ เพื่อนเก่าของฉัน ฉันขอให้เขามาเล่นละครในวันนี้ เพราะฉันไม่อยากให้คิมทำกับคุณแบบนี้ค่ะ
ทำอะไรครับ
ความจริง คุณครีมก็ตั้งใจจะพาคุณมากินอาหารที่ร้านแพงๆเพราะว่าเขาจะทำให้คุณอายที่ไม่มีตังค์จ่ายครับ แต่คิมเขาทนไม่ได้ครับ เลยให้ผมช่วย
ใช่ค่ะ ป่านนี้คิมจะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้นะ
ป่านนี้ก็คงยืนล้างจานอยู่ละมั้ง แต่ก็คงนานหน่อยนะเพราะว่ามื้อเนี้ยหลายหมื่น
ผมให้พี่ครับ ขอบคุณที่ช่วยพี่ชายผม
แหวนวงนี้เป็นแหวนที่สวยที่สุดเท่าที่พี่เคยเห็นมาเลย เพราะเป็นแหวนที่น้องทำมาจากใจ พี่ขอให้น้องหาพี่สะใภ้ให้เจอไวๆนะ อ๋อ แล้วก็เลือกแต่คนดีๆนะ อย่าเลือกแต่คนสวย อย่าลืมซะล่ะ
ครับ
ผมต้องขอขอบคุณคุณทั้งสองคนมากนะครับ
อ่ะ นี่ด้วย
นี่ฉันล้างจานจนมือจะเปื่อยหมดแล้วเนี่ย ยังไม่หมดอีกเหรอ
เนี่ย แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะ ข้างนอกอีกตั้งเยอะ อยากสั่งของแพงแต่ดันไม่มีเงินจ่ายสมน้ำหน้า
เวรกรรมอะไรของฉันเนี่ย ทำไมต้องมาทำอะไรแบบเนี้ย